พี่เหมือนกระเทยไง ผมเหมือนกระเทย
อ๋อ
ตอนเด็กๆตัวขาวๆเล็กๆ
ก็เป็นไม่ใช่เหรอ
ตัวเล็กอีวุด แต่ก่อนผมเหมือนกระเทยแล้วทีนี้เขาก็จะชอบมาแกล้งผมเอาผมไปมัดเสาบ้างล่ะเอาผมเวลาอยู่ในห้องเรียนเขาก็จะแบบบางครั้งเอาดินสอนะมาทิ่มแขนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างนี้เลยนะพี่นิก ก็ส่วนมากก็เป็นเรื่องเพื่อนๆที่จะทำให้ร้องไห้ ครับผมเพราะว่าแม่ส่วนมากก็ไม่ค่อยตีเท่าไหร่
ครับผม
แม่กับพ่อจะเตะแล้วที
<laughs>
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยตีหรอครับไม่ค่อยตี
ก็ดี
ครับผมก็เป็นเรื่องเพื่อนๆแหละของผมอ่ะ
ครับอ๋อ
ครับ
โอเคครับ แล้วครับ
ต่อไปใคร
แล้วสำหรับปายนะครับ
ต่อไปฮะ
แล้วบางครั้งนะของผมนะ
ครับผมเชิญคุณนุกต่อครับ
โอเคโอเคโอเคครับผมครับ
<laughs> จบแล้วก็เล่นเฉย
สิ่งที่ทำให้ร้องไห้หนักที่สุดนะครับตั้งแต่สมัยอยู่อนุบาลนะครับตั้งแต่ไปโรงเรียนครั้งแรกเลยคือผมไม่อยากไปโรงเรียน ขอบคุณครับ ผมไม่ชอบไปโรงเรียนเลยตั้งแต่เข้าอนุบาลหนึ่งครั้งแรกที่โรงเรียนวันนั้นครับแม่ก็ไปส่งที่โรงเรียนทุกวัน คือผมร้องไห้ในทุกวันในช่วงอนุบาลหนึ่งเลยแล้วเพื่อนก็ล้อแล้วก็ด่าผมว่าถ้ามึงร้องไห้อย่างนี้เนี่ยกลับไปไถนาที่บ้านไป
เขาด่าว่าไงอีนางงามอีคนสวย
เอ้า เขาด่า นางอะ
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เขาด่าบอกให้ผมไปไถนา ไปไถนาอยู่บ้านไม่ต้องมาเรียนหรอกกลับไปอยู่บ้านหนูไปอยู่กับแม่หนูไม่ต้องมาโรงเรียนหรอก
อืม
เนี่ยผมก็เสียใจผมก็ร้องไห้จนคุณครูได้แยกห้องให้ผมมา คือไปเรียนในอนุบาลหนึ่งวันนั้นคือคุณครูให้ผมไปเล่นแต่ห้องของเล่นน่ะ ไม่ให้ไปเรียนเลย สรุปผมก็ได้ซ้ำชั้น แล้วคราวนี้พอปีต่อไป แต่ทั้งอนุบาลหนึ่งผมร้องไห้กับทุกๆวันเลยที่ไปเรียน
เอา
นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากไปเรียนผมเป็นคนติดแม่
อ๋อ
มันก็เป็นสิ่ง ในสมัยวัยเด็กของผมที่ผมร้องไห้จนทำให้ผมจะต้องเรียนซ้ำชั้นผมก็เลยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็เรียนซ้ำชั้นไปอีกหนึ่งรอบ
อ๋อแสดงว่าคุณเป็นพี่ผมเนี่ย
ใช่ผมเป็นพี่คุณเรียกผมพี่สิ
พี่ปายครับ
ใช่ครับก็เป็น
ส่วน
เอา
สิ่งในวัยเด็กที่ ไม่น่าให้เขาล้อว่าเรากลับไปไถนาเลยแบบนี้ ครับ
ชอบให้เขาล้อว่ากลับไปมึงป่ามึงกลับไปเถอะโตขึ้นมึงอ่ะมึงจะต้องได้เป็นนางงามมึงต้องเป็นผู้หญิง
ไป
ได้ผัวได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบนี้ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะเอา
ใกล้จะลุกไปเตะ สำหรับต่อมาเจนี่ครับ